หัวหน้าผมเป็นคนบ้าพลังครับ
บ้ากามเนี่ย
เอ้ยอันนั้นน่าจะใช่เอ้ยไม่ใช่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  อย่าไปหาไอ้ด่าเลย
เรียบร้อยค่ะหัวหน้า
เร็ว
ใครตายก็ตายนะพี่ใครไม่ ตายก็ไม่ตาย
ตรงหน้าเลยตรงหน้าเลย
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ เมื่อกี้แม่งผมยิงแม่ง3 นัดเลยไม่ตายเย็ดเข้เอาเรื่องจัด เกาะมันก็ไม่มีนะ โอ้ทุกคนทำไมต้องจริงจังขนาด
ไม่มีใครพูด กั้นใจเล่นด้วยไม่อยากจะบอก
ใช่ ขนาด
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
นี่เออ
อ๋อ มันไม่ใช่ EK มังกรพี่มันเป็น EK ตะขาบ
เอเคอะไรนะ
EK ตะขาบ
เอเคตะขาบ <laughs> นี่ไงเอาอีกแล้ว รู้มันโปรปะเนี่ยมันใช้เอเคตะขาบฆ่าหลายคนแล้วนะ
คือว่าจังสั้นล่ะ โลวันนี้ประกาศอยู่ที่ <coughs> นายกได้ออกประชุมได้ออกจากหอประชุมแล้วนะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะออกจากตำแหน่งอะ อุ้ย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 
กะว่าจะอยู่ ทีแรกก็ว่าจะออกครับแต่ว่ายังทำภารกิจไม่เสร็จจะอยู่ต่ออีก4 ปีครับ
โอ้ยตายเกินเกินไป ปุ้ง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 โอ้
ฉลาด
ห้าวแท้
ตายดิครับ ไอตัวนั้นเนี่ยเนาะ พี่ชอบแบบเนี้ยตดสตรอเบอรี่
อืม
ตด ตดองุ่นอะ
ตดองุ่นตุดเลมอน
มัน ผมว่าพี่ยืนคิดอยู่ในใจเลย ทำไมต้องมาเจอตีบ้าๆมัน อย่างเนี้ย แล้วพี่เนาะ
อื
ค่ะ
ม
นั่นมาเลยนั่น
พ่อโทรมาขอไป
มันมาแล้ว โดนโดนโดน
พี่โอซ่ามา
อืม
แล้วเมื่อกี้
เจอซามา
ผมกำลังบอกพี่
นี่มันมา
วาย
เฮ้ย ไปคนถูกครับ
มันนี้น่าจะตี้ใหม่แล้วเปล่าอีตี้ตะกี้มันมีผู้ชายตัว
เฮ้ยมาอีกมีอีก
ก็มาดิครับ
อืม
กระสุนหมดบ้างไหมน่ะ MP น่ะ
ไม่เป็นไรพี่รวยรวยรวยผมสั่งบิ๊กตู่มาแล้ว
อืม
<coughs> ผลิตแบบอัตโนมัติได้
ไอเสียงเอื้อเอื้อเนี่ยไอฝั่งตรงข้ามมันได้ยินไหม
ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินพี่ เนี่ยกระเป๋าที่พี่ใส่เนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยายังไม่แตกเลยนะพี่
อืม
<laughs>
แล้วนายจันหนวดเขี้ยวก็มีโอกาสไปฟ้องกัน
ใช่ ถ้าผมอยู่ตอนนั้น
โอ้โห
กรุงศรีอยุธยาไม่แตกหรอก
บอกแล้วเขาจะแบกเราขึ้นที่หนึ่ง